อืม
สวัสดีครับผมผมวันนี้ผมช่างวัดนะครับ
จ้ะ
ผมวันนี้ผมได้มา ส่งเครื่องสีข้าวรุ่นโปรพลัสมาให้ลูกค้านะครับผมอ่าวันนี้ผมได้มาส่งคุณออนน่าจะหมื่นนะอยู่บ้านนาทุ่งใหญ่ตำบลกุดชุมแสงอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิ อ่าลูกค้าสั่งทางช่องทางไหนครับ
ทาง YouTube จ้ะ
ทาง YouTube นะครับอ่าลูกค้าสั่งทาง
จ้ะ
YouTube เป็นยังไงบ้างครับการบริการการจัดส่งหรือว่าเครื่อง
จ้ะก็ว่าดีอยู่แล้วเนาะจ้ะ
ดีอยู่สีดีอยู่
อืม ดีอยู่ เขาก็งามอยู่จ้ะเนี่ย
ออกงาม
ลูกค้าว่าสีดีอยู่เนาะครับเอ่อเขาก็งามเนาะครับผมลูกค้าก็บ่มีข้อสงสัยอันใดเนาะครับอ่าในการส่งในการจัดส่งเออ
งามอยู่ จ้ะ
ตามแล้วก็เก่งกับยาย โอ้โหเจ๊